สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเส้นทางระหว่างเมืองหลวงพระบางไปเมืองเชียงขวางนะครับ ระหว่างเส้นทางนี้ ผมเดินทางออกจากหลวงพระบาง จะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงไปตามดูกันครับ แต่ระยะทางประมาณ 260 กิโลเมตร เส้นทางเนี่ยนะครับ จุดที่จะผ่านออกจากเมืองหลวงพระบาง ผมจะเข้าไป เมืองเชียงเงินนะครับ คำว่าเมืองก็คืออำเภอหนึ่งของหลวงพระบางนะครับ เนี่ยครับถนนหนทางก่อนจะเข้า เมืองเชียงเงินค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับ เส้นทางคมนาคมระหว่างเมืองเลยนะครับ ระหว่างหลวงพระบางแล้วก็เวียงจันทร์ด้านบนที่เห็นนะครับ คือรถไฟฟ้าความเร็วสูง แต่ว่าผมใช้รถในการเดินทางดูถนนครับ ผ่านแต่ละหมู่บ้านแต่ละที่นะครับ ค่อนข้างยากทีเดียว นี่เป็นเมืองเชียงเงินนะครับ ออกจากเชียงเงินนะครับ ผมก็จะ มุ่งหน้าต่อไปอีกอำเภอครับ คือที่เมืองภูคูนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชุมทางแยกไป หลวงพระบางเชียงขวาง แล้วก็ ไปเวียงจันทร์ถนนดูครับ อยู่ลำบากมากครับเนี่ยครับ ผ่านหมู่บ้านถนนบางช่วงรถสวนไม่ได้ แล้วก็เป็นหุบเหว แล้วก็เป็นหน้าผาสูงชัน เนี่ยครับพอรถบรรทุกวิ่งผ่านก็ต้องชะลอแล้วก็ให้เส้นทาง ผ่านไปตลอดทางก็จะมีคล้ายๆตาดหรือน้ำตก ไหลมาตามภูเขาแล้วก็ไหลลงถนนแบบนี้เลยนะครับ ก็ ลำบากกีดขวางเส้นทางเหมือนกันผ่านแต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็อยู่บนภูเขาสูงนะครับ ผ่านสะพานด้านล่างคือแม่น้ำคานนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักไหลลงไปสู่เมืองหลวงพระบางครับ เนี่ยครับผ่านแต่ละจุดแต่ละหมู่บ้านก็จะเจอรถบรรทุกเยอะมาก มีรถจักรยานยนต์ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีรถยนต์นะครับ แบบที่ผมใช้อยู่วันนี้ เพราะว่าถนนค่อนข้าง ลำบากทีเดียว แล้วก็ภูเขาแต่ละลูกก็เสี่ยงที่จะสไลด์ ผมไปเป็นช่วงปลายฝน แล้วก็เริ่มอากาศหนาว ดูครับ ถนนเวลาผ่านแต่ละจุดเนี่ยที่รถบรรทุก ส่วนใหญ่เป็นรถบรรทุกจีนนะครับ ที่มาจากเชียงขวางมาจาก หลวงพระมาจาก เวียงจันทร์เพื่อไปหลวงพระบางและอุดมไซและออกชายแดนจีน
โอ้มีแนวสั้นแล้วไอ้ภาษาผ่านนั่นเออ
ดูครับ รถเยอะมาก รถบรรทุกนะครับ แล้วก็ถนนค่อนข้างจะแย่ทีเดียว เวลารถผ่านนี่ฝุ่นก็คลุ้งเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่จุดที่ มี ชื้นแฉะก็จะฝุ่นเยอะแบบนี้นะครับ
แล้วมันแต่เขามาหลายปีสะดวกกันเดี๋ยวนี้
ฝุ่นเยอะจริงๆฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะครับ วันที่ผมไปนี่ตลอดสัปดาห์นี้ฝนไม่ตกเลยครับ
เวลามันค่าสิลืมกันน่ะ
ฝุ่นหนามากในแต่ละจุดก็ต้อง ค่อยๆขับแล้วก็บางทีก็จอดเลยนะครับเพื่อให้รถบรรทุกเหล่านี้สามารถแล่นผ่านเพราะว่าเราแล่นไปด้านในไม่ได้แทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะมากมองไม่เห็นเส้นทางครับ เนี่ยครับดูฝุ่น รถบรรทุกเยอะมากหลังจากรถบรรทุกกลุ่มนี้นะครับก็จะเจอเป็นระยะตลอดทางผ่าน ขับมาอีกนิดนึงก็เจออีกแล้วครับรถบรรทุกต้องจอด เวลาช่วงที่ขึ้นลงเขาเนี่ยครับต้องให้รถบรรทุกลงก่อน เนี่ยผมกำลังจะไปจากหลวงพระบางไปเมืองภูคูนเนี่ย128 กิโลเมตรเองนะครับจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเพราะรถบรรทุกค่อนข้างมากเนี่ยต้องจอดเป็นระยะระยะนะครับ พอรถวิ่งได้นะครับก็ทำความเร็วไม่ค่อยได้ถนนส่วนใหญ่ก็จะเสียหายจากรถบรรทุกหนึ่งจากเหตุการณ์น้ำท่วมฝนตกหนักอย่างจุดนี้ก็เสียหายฝนตกหนักมีน้ำบ่าจากภูเขาลงมาเป็นบนดอยสูงหลุมแต่ละหลุมเยอะมากเลยนะครับรถนี่ต้องชะลอแล้วค่อยขับแล้วก็ค่อยปีนไป บนถนนในแต่ละช่วงนะครับตอนนี้ก็เสียหายจากน้ำท่วมบางจุดหลุมลึกลองนึกดูนะครับถ้ามีฝนตกลงมาหนักเนี่ย รถไม่สามารถที่จะ ผ่านได้แน่นอนบางจุดเพราะว่าหรือว่าอาจจะตกลงไปในหลุมเลยนะครับที่เป็นหลุมลึกซึ่งก็ต้องค่อยๆขับแล้วก็ ทำความเร็วไม่ได้นะครับ ผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับแต่ละหมู่บ้านก็จะเงียบหน่อยช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ชาวบ้านเริ่มเกี่ยวข้าวก็จะเจอรถบรรทุก พวก แก๊สพวกอะไรต่างๆนะครับของรถจีนนี่ครับมองไม่เห็นทางเลยนะครับที่บอกว่า ต้อง หยุดเพื่อให้ ฝุ่นควันออกแล้วก็ ลดลงก่อนแล้วก็ให้รถขนาดใหญ่ สามารถผ่านเราไปก่อนรถจะทำความเร็วยากมากเลยผ่านเข้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับรถไม่ค่อยมีเลยนะครับ แต่บางจุดนี่ใกล้ถึงภูคูนแล้วนะครับแต่ถนน เนี่ยครับถูกปิดด้วยนะครับตรงนี้ รอนานเหมือนกันนะครับตรงเส้นนี้เนี่ยทางก็ต้องเร่งเปิดถนนเนี่ยรอประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะเปิดถนนได้ดังนั้นรถก็จะติดแล้วก็ทำความเร็วไม่ได้เลยนะครับถนนในลาวย้ำนะครับนี่เป็นถนนในช่วงปลายฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับต้นหนาว รถผ่านมาได้นี่ก็กว่าจะระบายรถได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรยานยนต์แล้วก็เป็นรถบรรทุกของจีนนะครับ เนี่ยครับ ก็ หลังผ่านจุดนี้ไปก็จะเข้าสู่เมืองภูคูน 128 กิโลเมตร ผมใช้เวลาประมาณ นานนะครับ ประมาณ 6 ชั่วโมง กว่าๆเลย ภูคูนนี้เป็นจุดเชื่อมระหว่างไปเชียงขวาง แล้วก็ถ้าตรงไปก็จะไปเวียงจันทร์แต่พวกผมไปเชียงขวางนะครับ เนี่ยออกจากภูคูนแล้วก็ไปเชียงขวางระยะทางพอๆกันครับ 136 กิโลเมตร ลองนึกดูนะครับ สภาพถนน ก็เป็นแบบเดียวกัน นี่ใกล้ออกจากเมืองภูคูนแล้วนะครับ
แล่นใส่รถ
หลังจากนั้นก็จะค่อยๆไปในพื้นที่ ที่ห่างไกลเรื่อยๆ ถนนก็จะลำบากมากขึ้นนะครับ ดูเนี่ยครับป้ายบอกว่าเป็นทางระหว่าง
ถ่ายก่อนว่าสนะ
แขวงเชียงขวางแล้วก็แขวงหลวงพระบาง นี่เราเข้าพอเข้าเชียงขวางปั๊บนะครับ ดูถนนครับ ต้อนรับเลยครับ ถนนโอ้โหเป็นแบบ แคบแล้วก็เสียหายจากน้ำท่วมแล้วก็ดินสไลด์เยอะมาก เนี่ยครับ ต้องค่อยๆขับไปบริเวณค่อนข้างลาดชันข้างๆนี้เป็นเหว เส้นทางนี้นะครับ จากภูคูนไปเชียงขวาง 136 กิโลเมตร ผมใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงเหมือนกัน รวมระยะทางจากหลวงพระบางไปเชียงขวาง 264 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 12-13 ชั่วโมง เส้นทางถือว่าโหดมากเลยนะครับ ในการเดินทางระยะทางเพียง 264 กิโลเมตร ผมใช้เวลา
ตอนเนี้ยฟังลาว
เดินทาง
ขึ้นตรงนี้นะ
ระหว่าง 2 เมืองมรดกโลกของลาวคือ หลวงพระบางแล้วก็เชียงขวาง ผมใช้เวลาเดินทาง ทั้งวันเลยนะครับ เนี่ยครับ กว่าจะมาถึงก็มืดค่ำเลยทีเดียว ถ้าใครอยาก ไปเที่ยวลาวในช่วงหน้าฝนลองดูรีวิวนี้ดูนะครับ ว่าน่ามาไหม